เพียงมองดูดวงดาวบนท้องฟ้าจากที่นี่ เวลานับหมื่นปีก็เหมือนวันเดียว แม้แต่กาลเวลาที่ดูเหมือนชั่วนิรันดร์ ก็พังทลายลง เพียงชั่วครู่ มีเพียงหนทางเดียว คือการเดินหน้าต่อไป
Across the westerly ocean, to find you straight, the sound's for you.
เหนือการทำลายล้าง และภาพมายาทั้งหลาย ไปให้ไกลกว่าตัวเอง
The voice of empty space now, a circle sound to reach your fear. No doubt too deep, the faith that I keep. I'm waiting here for you return one day. The empty voice is round you, and stars so faint to cold dark night. Hope shine steadfast, a beacon true to come over here until the end of the now. This melody will and ready. I'm waiting here, waiting for you.
ในห้วงจักรวาลอันเย็นเยียบ อารยธรรมถูกบดขยี้จนแหลกลาน หวนคืนสู่ราตรีอันนิรันดร์ แต่เมื่อความมืดคืบคลานมา ฉันนี่แหละ จะสะบั้นคอมันเอง